คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนตามต่อแนวทางเลขของอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผม ครับคลิปนี้อาจารย์สิให้แนวทางเลขเด็ดตัวใดมากนะพี่น้องเนาะหรือว่าอาจารย์จะมีเลขมีที่มาให้ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเด้อครับผมงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมกับอาจารย์เซียนนครพนมครับผม ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์แอดมินเกามาเชียร์ก็ ขอขอบพระคุณอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผมที่ อ่านให้แนวทางมากกับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมก็เช่นเคยเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางเลขของอาจารย์เซียนนครพนมกันเลยครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับเอมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนนครพนมครับผม
ครับผม สวัสดียามค่ำๆครับ
ครับผม ก็อาจารย์เลิกงานไปครับนี่
เลิกตั้งแต่ตอนหกโมงแล้วครับ แต่ว่าเจอฝนก็อยู่ที่ทำงานอยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าก็ลงเม็ดอยู่ไปปล่อยๆสิว่าสิกลับแล้วก็เลยถ่า
โอ้ ครับผม
<laughs> ถ่ากลับมาเชียร์นะ
ครับ
ครับ
เรามาเชียร์กับไปตลาดมากครับผมกับลุยฝนมากด้วยกัน
อืม
<laughs> อาจารย์
แต่ว่า
ครับ
ซ่อมเบิ่งว่าอันนี้นะ
ครับผม
แบบสิสัมภาษณ์มื้อใดฝนตกมื้อนั้นผม ผม
อ๋อแม่นอยู่ครับอาจารย์
ผมสังเกตเบิ่งนะผมนี่ไหมครับแต่แต่ละเทื่อกับผมนี่ไหม
ครับ มื้อนั้นอาจารย์
ผมสังเกตเบิ่ง
มื้อนั้นก็ว่าอาจารย์
แต่ว่ามื้อใดบ่สัมภาษณ์บ่เป็นหยังบ่ตก
ครับผม
มื้อนี้สิว่าฝนตก แปลกอยู่เดะ
แปลกอยู่คือกันอาจารย์
ครับ
เลขกับเขาดีคือกันครับผม
ครับ โดยเฉพาะเลข
ครับ
อันที่สิมาบ่
<laughs> เลขต้องมาอาจารย์บอก
ครับหางวดแล้วครับ
เลขมีที่มาครับ
ครับหางวดเมื่อกี้ เดินต่อครับ
หางวดว่าหัน
เดินต่อครับ
แต่ว่างวดว่าหัน มา หลายตัวนะอาจารย์
ครับ แต่ว่าเพิ่นคล้ายๆกับว่าสับขาหลอกบ่
<laughs> ครับ
ครับ
ตอนนี้
แต่ว่าเจ็ดบ่ได้บอกบอกให้ลงเนาะมาเสยกอดข้อกันอีกที่ว่ากลับมาเทียบกับว่ามันสิบ่กอดข้อกันอันจับคู่กันนั่นนะ
ครับ ครับผม
เข้าเสยครับ
คุยกันนอกรอบครับผม
ครับ
ครับ แต่ว่ามีข่าวไก่มากไปครับผมอาจารย์
อ๋อ เหมือนกับว่าสิมีมานิดๆแต่ว่าก็ยังบ่บ่ทันลงให้ดอกครับเอาแบบว่าให้เพิ่นติดตามตอนต่อไปดีกว่า
อ๋อ
<laughs> ครับเพิ่นจึงสิได้บ่ลืมครับครับ
มี ครับผม
เพิ่นจะสิได้บ่ลืม
ครับ
เพราะว่าเลขมันต้องมามันมาอยู่แล้วแต่บ่รู้มันสิมาตัวใดเพราะว่างวดที่แล้วมันสี่ตัวมันมามันมาหมดทั้งสองตัวกอดข้อกันแล้วก็หนึ่งไปบนไปล่างครับ
ครับแม่นอยู่อาจารย์
แต่ว่าศูนย์กับเก้านะมันก็ดังหมดเนาะเพิ่นก็คือว่านั่นละเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาตัวใดมาเนาะ
ครับ
แม่นครับเอาบาดนี้
อันสำหรับคลิปนี้ก็สิเป็นแนวทางเลขของอาจารย์ป่ะครับผม
ครับผมเลขของผมแต่ว่ามันก็มีแบบอันนั้น
ครับ
<laughs> ผมก็เลยแบบจับให้นิดๆครับเพราะว่าผมได้ยินว่ามันสิมาผมก็เลยครับมีแนวโน้มอะนะ
ครับผม ครับ อาจารย์ก็กว้างขวางอยู่เด้อครับผม สายเลขสายในครับผม
ครับ
เอาอาจารย์สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขอ่าสองตัวสามตัวของอาจารย์ได้อครับผม
ครับผมเลขบนเลขล่างนำกันหมดเลยครับทีมนี้
ครับ เลขบนเลขล่าง โอ้เป็นชุด ชุดบนล่างนะครับผม
แม่นครับชุด ชุดบนล่างบนคือบนล่างคือล่างแล้วก็มื้อสุดท้ายแล้วก็บ่รู้ว่าเลขวิ่งครับเพิ่นสิมามื้อใดผมสิถอดในสูตรให้เลยเต็มสูตรเลยบัดนี้
ครับผม
เต็มสูตรในล็อกนั่นล่ะ <laughs> คือแบบอ่าน้ำเชี่ยนะครับ
ครับ
เอาประมาณนั้นเลยครับ
ครับผม
ครับ
ครับครับพร้อมแล้วครับผมอาจารย์งวดวันที่สิบหก
เด่น บนครับ
เด่นบน
ครับอันนี้ในสูตรบ่แม่นกำลังวันครับในสูตรเลย
ครับ
เด่นบนศูนย์ หนึ่ง สองครับ
ศูนย์หนึ่งสองครับผม
ครับก็วิ่งหนึ่งตัววิ่ง
วิ่งบนป่ะครับ วิ่งบนหนึ่ง
ครับวิ่งบนหนึ่งครับครับ
ครับ
วิ่งหนึ่งบาทนี้ก็เจ็ดกับแปดนี่มันเป็นมันเป็นตัวประกบก็ได้ผมสิจังใดเพราะว่ามันเป็นอยู่หลักหน่วยอะครับเจ็ดกับแปดนี่
อ๋อ
เขียนว่าหลักหน่วยก็ได้ครับ
หลักหน่วยบน
ครับหลักหน่วยบนเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดครับผม
ครับมีสำนีแล้วก็บัดนี้ก็จับคู่เลยครับ
จับคู่บน
ครับอันนี้ผมจับในในในล็อกให้ผมก็วนเอาในกับเลขวิ่งนำก็สิเป็นกอดข้อกันแน่เพื่อเพื่อมาเพราะว่าผมก็ได้ยินกระแสมันมาเนาะอันนี้แต่ว่าก็ยังยังบ่ทันเผยแต่ว่าก็สิจับให้ให้นิดๆประมาณห้าหกหางนี่ครับบนนะ
ครับ ครับผม ครับผม
หนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์เลขต่ำนะครับ
ครับ ครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดตัวเก่า
หนึ่งเจ็ดครับผม
ครับแล้วก็หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งห้าครับ
หนึ่งห้า
ครับมีประมาณนี้ครับอันนี้คือสองตัวบนแต่ว่าหลักร้อยผมได้สามกับห้าครับ
สองตัวบน หลักร้อยสามกับห้าหลักร้อยอาจารย์กระแมนด้วยครับผม
ครับผม ครับ
ร้อยสามกับห้า
แต่ว่าหลักร้อยนี่มันสิเป็นวันๆหรือจะว่าสิแถมให้อีกตัวหนึ่งผมบ่แน่ใจว่ามันสิจั่งใดเพราะว่ามันส้นกันสองสูตรมันส้นกันที่สามครับ
ครับ ครับผม
ครับแต่ว่าอันหนึงมันก็อยู่ที่เก้านะครับหลักร้อยนะมันมีอยู่ห้า
สามห้าเก้าครับผม
ครับสามห้าเก้าครับ
ครับ
หลักร้อย
แต่ว่าแต่ว่าเด่นก็คือสามแม่นบ่อาจารย์
ครับ แม่นครับเด่นคือสามมันส้นกันสองสูตรมันเด่นที่สาม
ส้นสองสูตรครับผม
ครับ
หลักร้อยเด้อครับพี่น้องสามครับ
เอ่อให้ให้หาง
ถือใจเก่ามาเชียร์อยู่
ให้สองหางครับเอ่อสามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง
ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือผมมักที่สามนี่แหละเพราะว่าอีกอันหนึ่งก็เป็นสามหนึ่งแปดครับ
สามหนึ่งแปด
ครับผม
ครับ
มีตามนั้นอันนี้คือเป็นชุดบนครับสามตัวบนกับสองตัวบน
ชุดบน ครับผม
ครับมาที่นี่ก็ล่างครับ
เด่นล่างครับผม
เด่นล่างสูตรนี่มันเดินดีเห็นหลายงวดแล้ว
ครับ
แต่ว่างวดเมื่อกี้ผมบ่ได้เอาลงเพราะว่าผมเห็นเขาบอกหกมันดับผมก็ว่าเชื่อซุเพิ่นเนาะเออเพราะว่ามันก็ไปตรงพ่อค้าลอตเตอรี่อย่างแน่เอื้อยเพิ่นก็บอกมันดับเด้อแล้วว่า
ครับ
แม่นอยู่บ่เอ้ยเด่นดับมันชวนเด่นอยู่นะอืมดับจะอยู่หรือเปล่าเพิ่นว่าอ้าวก็เลยบ่ได้เอาลงครับ
ครับผม
อันงวดนี้คือสองสามสี่
สองสามสี่
แต่ว่าสี่เอ่อสามนี่ผมบ่อยากเอาปานใดครับเอาตัดออกก็ได้ครับมันหลายตัวเกินแม่นครับมันหลายตัวเกินล่างครับ
ล่างครับผม ครับผม
มันมันสามตัวมาได้ตัวเดียวนะก็เอาสองกับเอาสองกับสี่ครับ
ครับ ว่าว่าหันว่าหันได้ยังครับอาจารย์
อืม ว่างหันแล้วบ่ครับได้ว่างหันรอบรอบก่อนได้หกเจ็ดแปดครับ
หกเจ็ดแปด
แม่นครับเข้าที่หก
เข้าที่หก
ครับงวดนั่นก็ได้สองสามสี่ก็เข้าที่สองออกเก้าสองครับ
มันก็บ่ได้ฟิกว่าจะเป็นตัวหนาเนาะอาจารย์เนาะ
มันมันสลับไปสลับมาอยู่สองสองเก้ามันก็เป็นอันนั้นก็เก้าเก้าสองก็อยู่ที่หลักหลักหน่วยมาที่นี่มานี่ก็หกอะหกหนึ่งกับอยู่ที่หลักสิบ
อืม ครับ
สลับกันไปกันมาอยู่ครับ
แต่ว่าสามเนี่ยบ่เอาครับบ่เอา
บ่บ่เอาก็ได้ครับผมกับบ่บ่ค่อยอันนั้นปานใดแต่ว่าสองกับสี่เนี่ยมันเด่นครับกับมันไปส้นกับสูตรอื่นนะครับ
ครับผม อ๋อครับ
ครับ
จับคู่
เพราะว่ามันมีหลายส่วนอันหนึงก็ได้สองสี่หกเนี่ยมันไปส้นสองกับสี่
ครับ
พอพอเด่นล่างของผมมาที่นี่มันอันนึงมันก็ไปส้นที่สองกับห้าผมมีหลายสูตรครับ
ครับผม <laughs>
ล่างนะ
ครับ
แต่ว่าหลักสิบกับหลักหน่วยผมเอาไว้ก่อนงวดที่แล้วมันสลับกันหลักสิบมันเป็นหลักหน่วยเป็นหกเอ่อมันเป็นหนึ่งอ่ะงวดที่แล้วนะ
ครับผม
มันสลับกันครับมันก็เป็นหกมันเป็นหนึ่งหกเลย
กลับ กลับด้วยอาจารย์ กันไว้
<laughs> แต่ว่างวดที่แล้วนะมันผมไม่ได้เห็นประกบคู่ให้แบบนั้นเนาะเพราะว่าหกมันดับครับมาที่นี่ก็ผมประกบคู่ให้คือสี่หกครับ
ครับผม สี่หก
ครับผมถอดออกมาในสูตร สี่เก้าครับ
สี่เก้า
แล้วก็สองก็คือว่าสองมาก็สองสี่
สองสี่
วางหันสี่มาครับ ถ้าสี่มาก็เป็นสี่หกสี่เก้า
ครับ
เขียนอะไรมันก็ครับ
สองสอง สองสี่ครับผมถึงสองสี่แล้ว
ครับ ครับถ้าสองมาก็เป็นสองสี่แล้วก็สองแปดครับแค่นี้
สองแปด
ครับ อันนี้เป็นข้างล่าง
บ่หลายหางนี่อาจารย์
มีสี่ มีสี่คู่ครับ
คือบ่เอาสามอีกคือบ่เอาสามอีกจักสองหางเลยครับผมกันไว้
เพราะว่าผม เอ่อ บ่บ่แน่ใจว่าสิเอา แบบใดดีเพราะว่ามันมันบ่ค่อยอันนั้นครับ
<laughs> อ๋อมันบ่อยู่ใน
ครับ
อันปานใด
รอรอรอมื้อสุดท้ายก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมเบิ่งเลขล็อกเพิ่นก่อน
ครับผม
ครับว่าเพิ่นสิ แบบใดมา
ครับอาจารย์
แต่ว่าตอนนี้ก็มามายืนเป็นพระเอกอยู่ที่หนึ่งเพิ่นว่าแต่ผมก็บ่แน่ใจอันนี้เผยนิดนึงแค่นั้น
เผยมาแล้วได้ครับผม <laughs> เผยนิดนึงครับผม
<laughs> ให้เพิ่นให้เพิ่นติดตามต่อต่อไปเพราะว่าตัวที่สองบ่เปิดก็ได้ครับ
ครับ ครับผม
เพิ่นยังบ่แน่นอนครับ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นน้ำจิ้มครับให้เพิ่นไปวิเคราะห์เบิ่งครับผม
เป็นน้ำจิ้มเด้อครับผม ครับ
ครับ เพราะว่าตัวที่สองเพิ่นยังบ่บ่แน่ใจว่ามันสิมานำกันอีกแบบใดครับ
ครับ
แค่เผยๆมาก่อนครับ
ล่างล่างนี่อาจารย์สี่หางนี่เน้นหมดเลยบ่ครับผม หรือว่ามีตัวเด่นอยู่
เอ่อผมมักที่ สองสี่ครับ
สองสี่
ครับ
ครับสองสามสี่ อ่า
แม่น
มาตัวหนึ่งได้อครับพี่น้องแต่ว่าอาจารย์ตัดสามออกก็เหลือสองกับสี่
ตาสามออก
จะจีมีให้เห็นในล่างได้อครับผม
ครับ เพราะว่าสูตรนี้เห็นเข้ามาประมาณ ก็หลายงวดอยู่นะ
ครับผม
ผมก็ แนมๆผมก็เฮ็ดมามันก็เข้าแล้วผมก็ว่าคิดว่ามันดับหกปกติแล้วผมก็ตัดออกผมก็เล่นเอาเอาเก้ากับเจ็ดไปเล่น
ครับ
งวดที่แล้วนะเพราะว่ามันมีหกเจ็ดแปด
ครับผม
ครับ หกเก้าเจ็ดไปเล่น
หกเจ็ดแปด
ก็แปดเพิ่นก็ว่ามันดับแน่ผมก็เอาแต่เจ็ดไปเล่นเลยแล้วก็หกเพิ่นก็ว่ามันดับ มันก็หลุดไปอยู่เข้าหกเลย ตอนงวดนี้ก็เป็นสองสามสี่
สองสามสี่ เน้นที่สองครับผม
ครับ ติดเด่นที่สองนี่แหละกับสี่นี่แหละครับเพราะมันชนกันสองสูตร
ครับ
แต่ว่าหลักสิบหลักหน่วยบ่ลงให้ก็ได้เพราะว่าหลักสิบงวดที่แล้วมันเป็นหลักหน่วย มันมันผิดเพี้ยนแต่
ครับ
มันก็เข้าอยู่เป็นตัวกลับ มันสลับกันครับ
เอา จังใดกะ รอติดตามอาจารย์เซียนนครพนมตอนต่อไปเด้อครับพี่น้องครับจะมีที่เด็ดมา
ครับผมเพราะว่าเลขที่ต้องมาครับ
ครับผม เพิ่นกะจิ
ครับ
อ่าให้ ไว้ๆนี่ล่ะพี่น้องเนาะรอความชัดเจนอีก
ครับอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าก็ได้ครับวันที่สิบสองหรือสิบสามประมาณนี้
ครับผม ครับ
ครับเพราะว่าเลขที่ต้องมาห้างวดติดแล้ว
ครับผม
ครับแต่ว่าเพิ่นสิให้มาจากตัวเฮาก็บ่ฮู้เนาะอันนี้
ครับอาจารย์
ครับ
มาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผมครับ
ครับ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินกอมาเชียร์ก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนนครพนมเด้อครับผม
ครับผมครับ
ครับ ก็ วันนี้ก็ขอให้โดนโดนตรงๆแล้วเนาะอาจารย์เนาะปังๆเลยงวดนี้ครับผม
ครับผมครับ ครับ
บ่ว่าบนว่าล่างครับผม
ครับ ตามนั้นครับ
ครับ แอดมินกับมาเชียร์ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผมครับ
ครับนอนหลับฝันดีเด้อครับอาจารย์
ครับผมครับอยู่ดีมีแห้งนอนหลับฝันดีคือกันครับครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมกะ ได้มาเด้อครับผมอาจารย์กะเงียบมาจักหน่อยแหละครับผมเลขต้องมาเนาะพี่น้องเนาะก็คืออ่า เข้ากับสูตรของอาจารย์นี่ครับผมเด่นบนศูนย์ หนึ่ง สองครับผม ครับอาจารย์วิ่งบนหนึ่งนะพี่น้อง สำหรับเลขล่าง แม่นต่อเนื่องครับผมสอง สาม สี่แต่ว่าอาจารย์ ให้ความสำคัญที่สองกับสี่ครับผมพิจารณาเบิ่งเอาหลักร้อยอาจารย์กับแม่นครับผมสามห้าเก้านี่อาจารย์เน้นที่สามครับผม ครับเดี๋ยวมินกับมาเชียร์ฉีดลงให้เด้อครับพี่น้องสำหรับเด็กเด่น อ่าและก็เลขจับคู่ของอาจารย์เซียนนครพนมก็ติดอาจารย์ไว้เด้อครับผมเดี๋ยวมีที่เด็ดมาฝากพี่ฝากน้องอีกเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสิบห้าสุโขสุขคนเด้อครับผมสวัสดีครับ